โอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft ใน Minecraft mc0.net อาจารย์ซึ่งวันนี้เนี่ยครับผมก็จะมาสอนน้องๆเนี่ยพากันเข้าเซิร์ฟเวอร์ของพี่เวฟนะฮะซึ่งหลายคนเนี่ยที่ไปดูในนีโม่ใช่ไหมคือเข้าไม่เป็นใช่ขอบคุณทุกคนมากนะฮะที่เข้าไม่เป็นใช่คือตอนแรกอะผมว่าผมจะไม่ทำคลิปสอนซื้อแล้วนะแต่มันก็ยังมีน้องๆบอกพี่เวฟครับมันซื้อยังไงครับแล้วก็ทักมาถามอยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมก็เลยว่าจะมาสอนทุกคน เข้ามาในเซิร์ฟนะครับผมว่าเราจะต้องเข้ามาในเซิร์ฟยังไงนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยให้เราเข้า Minecraft 1.15.2 เข้ามาในเซิร์ฟใช่ไหมใน MC0 ซึ่งผมจะทิ้งIP ไว้ด้านล่างเนาะเข้ามาได้ที่ MC0 เลยนะฮะแล้วก็กูเจอใครวะเนี่ย อ๋อไอ IP เด็กในเซิร์ฟกูนี่เองสวัสดีว่าไง ว่าไงมึง <laughs> ซึ่งวันนี้เนี่ยมาดีครับพี่ มาเดี๋ยววิธีการเข้าเซิร์ฟเนี่ยผมให้ทุกคนเนี่ยคลิกขวามาที่เข็มนาฬิกาอันนี้พี่ต้องสอนกันเนาะแล้วก็ไปที่เนี่ยเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเอาชีวิตรอดคลาสสิกเซิร์ฟเวอร์ whitelist นะจ๊ะนะครับแต่ว่าเราสามารถคลิกเข้าไปได้เลยแบม นี่เราจะเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์มันก็จะโหลด texture pack ซึ่งมันก็จะอยู่หน้านี้เนาะหลังจากที่เราเข้า IP มาแล้วใช่ คือเราเข้ามาอยู่ในหน้านี้เราก็จะเจอแอดมินโง่ๆคนหนึ่งที่ถือดาบ lightsaber อวดเด็กนะครับมันก็จะมีเขียนว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่โลกเอาชีวิตรอด 1.15.2 ประตูวาร์ปเพชรคือชาวบ้านประตูวาร์ปมรกตคือเถ้าแก่คุณจะเข้าไม่ได้ถ้าหากคุณไม่มียศซื้อได้ที่ MC0 ซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าก่อนสำหรับใครที่จะเติมเงินซื้อเนาะก็เซิร์ฟเวอร์เราไม่ได้เปิดถาวรนะครับอาจจะเปิดแค่เดือนหนึ่ง2เดือน3เดือนเพื่อที่จะมาเล่นกับ FC น้องๆสนุกสนานแล้วก็รีหรือว่าปิดไปเนาะเซิร์ฟเวอร์นี้เราไม่ได้เปิดถาวรตัดสินใจก่อนที่จะเติมเข้ามาเล่นดีๆนะครับแต่ว่า เซิร์ฟเวอร์เนี้ยพี่เวฟจะ live stream อยู่ที่นีโม่ ผมเปิดมาเพื่อ live stream เล่นกับน้องๆเฉยๆถ้าเกิดว่าเราเปิดฟรีเนี่ยทุกคนจะเข้ามาเยอะเกินไป <laughs> คือเข้าใจปะ ตามนั้นนะครับผมมาเดี๋ยวเวฟอธิบายให้ เซิร์ฟเวอร์เนี้ยมันจะเป็นเซิร์ฟแบบ home zone เนาะทุกคนน่าจะรู้ใช่ก็จะมียศชาวบ้านชาวบ้านเนี่ยจะเป็นยศที่ เห็นไหม มันจะมีไอ้พวกชาวบ้านอยู่ 2-3 ตัวไอ้พวกชาวบ้านเนี่ยคือยศที่ไม่มีบ้านอยู่ก็คือไปอาศัยบ้านคนอื่นอยู่ก็คือเป็นเพื่อนกันไปอยู่ด้วยกันส่วนยศเถ้าแก่เนี่ยคือยศที่จะมีบ้านอยู่ซึ่งจะเป็นยังไงใช่ไหม มันจะบอกว่าประตูเพชรเนี่ยคือชาวบ้านก็คือประตูนี้ ส่วนเถ้าแก่คือประตูมรกตนี่เดี๋ยว เราจะเข้ายังไม่ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เราเป็นยศผู้เยี่ยมชมอยู่ต่อให้เราพิมพ์อะไรไปใช่ไหม เห็นไหมมันจะไม่สามารถทำพิมพ์ได้ทำอะไรไม่ได้เลยเว้ยใช่เพราะฉะนั้นเราต้องไปที่เว็บก่อนเลยก็คือ mc0.net ใช่แล้วเข้ามาในนี้นะครับผมแล้วล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ไปที่เติมเงินแล้วแต่ว่าเราต้อง on เกมไปด้วยนะเติมเงินนะครับผมแล้วก็โอนไปที่ True Money Wallet เราจะได้เติมเงินคูณ3นะครับ ราคาของ ยศชาวบ้านเนี่ยจะอยู่ที่ 50 บาท ส่วนยศเถ้าแก่จะอยู่ที่ 200 นะครับผมก็ประมาณนั้นแหละเนาะพี่เวทแนะนำว่าเติมไป True Money Wallet เท่านั้นเนาะอย่าเติมไป True Money เนาะประมาณนั้นประมาณนั้นโอเคแล้วก็มาเติมแล้วก็ใส่กรอกจำนวนเงินที่เติมก่อนหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้านกรอกเลขอ้างอิงอะไรก็เราก็ใส่เข้าไปมั่วซั่ว แล้วก็กดยืนยันกดตรวจสอบอะไรอย่างเงี้ยก็นั่นแหละฮะแล้วเราก็จะเติมพอเราเติมเสร็จใช่ไหมเราก็จะมี point อยู่ตรงนี้ ซึ่งอันนี้พี่เว็บให้พี่ปื้มเคย add point ไว้ให้ วิธีการซื้อนะครับผมมาที่ร้านค้าแล้วก็ไปที่Survival 1.15.2 ซึ่งโซนเนี่ยเราขายอยู่ที่ 65 โซน ตอนนี้ขายไปเยอะแล้ว เหลือแค่ 31 โซนเท่านั้น ใช่ แล้วก็จะมี whitelist 50 บาท เห็นไหม50 บาทมันจะ 150 point ว่าเติมคูณ 3 ส่วน 200 ก็ 600 point ว่าเติมคูณ 3 เหมือนกัน เราจะมากดซื้อกันนะครับผม ซึ่งเราจะต้อง on อยู่ในเกมด้วยนะ เขาจะมีบอกว่ากรุณา on อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ด้วย แล้วก็จะกดสั่งซื้อ ทำการสั่งซื้อเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะกลับเข้ามาในเกม มันก็จะขึ้นว่า เดี๋ยวพิมพ์จุดดิ เห็นไหมมันจะขึ้นว่าเราเป็นเถ้าแก่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เราก็สิได้เงินมา100เราสามารถพิมพ์ทับดูเงินได้ป่าวเซิร์ฟเวอร์ไม่เอ้ยนี่ไงได้ เห็นป่ะเราสามารถทับดูเงินได้ ฮันแน่2 ID เดี๋ยว2 2 2 ID อะไรครับผม ทำคลิปสอนอยู่ เสือกนะพวกนะพวกมึงนี่ <laughs> อ่ะคือเว็บซื้อยศเถ้าแก่ใช่ไหมก็คือเถ้าแก่เราจะต้องเข้าไปมรกตใช่ไหมโอเค เราจะเข้าไปในประตูมรกตกัน นี่ อันนี้คือประตูมรกตไว้ทุกคนแล้วก็มาอ่านใจเย็นครับ <laughs> ไอ้พวกนี้ก็ตีน อ่ะเราจะมาอ่านนะครับผมข้อมูลอันนี้ต้องจดไว้เลยนะแนะนำว่าหากระดาษจดไว้เลยนะครับผมก็คือข้อมูลเบื้องต้นจะแบ่งแยกออกเป็น2ตำแหน่งนะครับผมคือ spawn 1กับ spawn 2ใช่นรกจะอยู่ที่ spawn 1เหมืองจะอยู่ที่ spawn 2พิกัดของนรกคือนี่พิกัดของเหมืองคือนี่จดไว้ด้วยถ้าหลงทางไม่รับผิดชอบใช่แล้วก็เราจะลงมาชั้นล่างครับผมก็จะมีป้ายแบบคนซื้อแบบจำนวนมากเลยแบบโอ้โหดูดิคือแต่ละคนมึงซื้อไปเยอะมากคือตอนเนี้ยโซนน่าจะโซนอันนี้จะเป็นป้ายของ spawn 1นะครับอันนี้ก็จะเป็นของ spawn 2คือมันโลกเดียวกันนะแต่แค่มันมี2 spawn แค่นั้นเองมันสามารถเดินไปหากันได้ อันนี้น่าจะเป็นเขตของ spawn 2ซึ่ง spawn 2มันเหมือนมีแก๊งอันธพาลอยู่ครับผมเขาก็เลยไม่ไปอยู่กันเพราะเซิร์ฟเวอร์เนี้ยมันเป็นเซิร์ฟเวอร์ตายของตกฆ่ากันได้เนี่ยมันมีไอ้พวกแก๊งอันธพาลเห็นไหมไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกอันธพาลไอ้พวกไม่มีใครคบไอ้พวกไม่มีใครอยากคบเนี่ยเห็นไหมมันจะมีไอ้พวกสารเลวอยู่ในเนี้ยใช่คนก็เลยไม่ค่อยจะไปอยู่เนี่ยเพราะฉะนั้นเรามาซื้อ spawn 1ดีกว่าซึ่ง spawn 1กูก็จะหมดแล้วด้วยใช่ spawn 1มีน้อยฮะมาเดี๋ยวเรามาซื้อโซน spawn 1เดี๋ยวผมขอซื้อโซน สุ่มนะทุกคน ซื้อโซนนี้แล้วกัน home 18 อ่ะพอแล้วแป๊บนึงนะ เพิ่มปิด ฝนแล้วปรับ เช้าทีดิ มาหลังจากที่เราเข้ามาในโซนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเราก็จะมีม้าให้หนึ่งตัวไม่ใช่ม้าพวกนี้เกิดเอง <laughs> ม้าพวกนี้เกิดเองแล้วก็จะมีโซนที่เราสามารถมาสร้างบ้านอะไรได้ตามใจชอบเลยครับก็เซิร์ฟเวอร์นี้ดีตรงที่เราสามารถเอ็กเรย์ได้เพราะว่าเราสามารถหาแร่หาทุกๆสิ่งทุกๆอย่างได้แค่ในโซนเราเท่านั้น ใช่แล้วก็จะมีกล่องสมน้ำหน้าคุณให้นะครับผมเป็นอุปกรณ์เริ่มต้นมีไก่มีถังน้ำมีลาวามีโน่นมีนั่นมีโน่นคือแบบมีเยอะมากในนี้เราจะให้ก็ทุกคนก็สามารถสร้างบ้านแล้วก็ อยากจะทำอะไรก็ทำใช่อยากจะทำอะไรก็ทำซึ่งพิกัดของ spawn ทุกคนก็น่าจะจดไปแล้วนะครับแล้วแนะนำว่าให้จดพิกัดบ้านไปด้วยไม่งั้นคุณจะหลงทาง เข้าใจเนาะใช่คุณจะหลงทาง you know เราก็จะมาเดินทางถามว่าเซิร์ฟเวอร์นี้มันสนุกยังไงสนุกตรงที่ว่าเราออกนอกโซนอะเราสามารถสู้กับ player คนอื่นได้หรือผู้เล่นคนอื่นได้ ซึ่งหลักการการสู้คือว่ามันตายของตกใช่ทุกคน มันจะมีโจรมาปล้นพวกมึง <laughs> มันจะมีโจรมาปล้นใช่มันจะมีโจรมาปล้นซึ่งตอนนี้มันเป็นเวลากี่โมงวะเนี่ย มันเวลา จะ5 ทุ่มแล้วไอ้พวกนี้ก็ยัง on ยังฟาร์มกันอยู่ใช่มันยังฟาร์มของแบบต่างคนต่างไม่ยอมก็น่าจะมี PvP เกิดขึ้นนะครับผมซึ่งใครที่จะซื้อแนะนำว่าตัดสินใจดีๆก่อนซื้อนะครับเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์เราไม่ได้เปิดถาวรเนาะอาจจะเปิดแล้วก็ปิดตอนไหนก็ได้ส่วน ระบบเซิร์ฟเวอร์ข้าวคือพี่เวฟเนี่ยเป็นคนที่คุมเซิร์ฟ คำของพี่เวฟคือคำที่เด็ดขาดคือพี่เวฟอาจจะโกงผู้เล่นเมื่อไหร่ก็ได้อย่างเช่นผมอาจจะเสกเพชรชุดเกราะเพชรแล้วฆ่าคุณตายก็ได้ ผมก็ไม่ผิด คือเข้าใจปะคือแอดมินทำอะไรก็ได้เซิร์ฟเนี่ย <laughs> ก่อนจะซื้อตัดสินใจดีๆนะคือผมอาจจะสามารถทับแบนคุณทิ้งเลยก็ได้แบบผมหมั่นไส้อะคือแบบคุณมาถึงปุ๊บคุณ มาฆ่าผมอย่างเงี้ยตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำอะไรให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วผมแบบหมั่นไส้ส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าฆ่ากันไม่ผิดกฎนะแต่ว่าผมหมั่นไส้ไงผมก็เลยทับแบนผมก็สามารถแบนได้ซึ่งอันนี้เป็นแต่ว่าส่วนมากก็จะไม่โดนกันนะครับเพราะว่าแอดมินเป็นคนที่ใจดีใช่ก่อนจะซื้อ whitelist ก็ต้องแนะนำว่าไปดู PF ที่นีโม่ก่อนนะครับผมค่อยตัดสินใจซื้อนะไม่ใช่ว่าแบบซื้อมาแล้วแบบไปโวยวายทีหลังแบบเฮ้ยทำไมซื้อมาแล้วแอดมินทำตัวอย่างนี้วะอย่างนู้นอย่างนี้เดี๋ยวแบบ ฮัลโหล you มาแต่ไหนเนี่ย <laughs> เดี๋ยวดูดูดู นี่ดูดูดูมันมีไอ้พวกมาสร้างวงสร้างบ้านอย่างเงี้ย เห็นไหม ต่างคนก็ต่างสร้างบ้านเดี๋ยวเราเป็น นั่งดูได้ว่ามันพาสร้างบ้านอะไรเนี่ย ง่วงจัง ง่วงก็เปิดAFK ตกปลาแล้วไปนอนสิ ไอชิบหาย ไอ้พวกเน็ต AFK เนี่ยมันก็จะมีรั้วบ้านซึ่งเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมเราบังคับให้สร้างรั้วบ้านได้ไม่เกิน9บล็อกใช่สามารถสร้างบ้าน ทำไมโต๊ะ enchant คุ้นๆน่ะเฮ้ยทำไมมันคุยกันอะไรกันวะอันนี้ก็น่าจะเป็นบ้านคนอื่นนะครับเขาก็น่าจะเริ่มสร้างบ้าน แล้วก็จะเจอไอ C4 ด้วย เราจะฆ่าไอ C4 ทุกคนใช่เราจะฆ่าไอ C เอามาละ C4 C4 มาละ C4 C4 กับพี่มาละ C4 เอ้ยมาได้ลูกมาได้มามึงมาเจอกูที่ C4 มึงจะไปไหนมึงจะไปไหน โอ้ ของฟรีเสยเลย โอ้ย C4 C4 ตาย <laughs> เดี๋ยวทุกคนขอปรับจอเต็มก่อนนะเมื่อกี้มันยังไม่สะใจเป็นไรอ่ะ <laughs> อย่าขิงอย่าขิง ทักก่อนสิถึงตาย เดี๋ยวอันนี้อัดคลิป ไม่เกี่ยว ไปเอาของคืนจากแอดมินเอานะ <laughs> คือกฎของเซิร์ฟเวอร์อ่ะคือกฎของเซิร์ฟเวอร์คือเขาก่อนที่จะฆ่ากันอย่างเงี้ย เวลเท่าไหร่เวลเท่าไหร่ เวลเท่าไหร่คือกฎของเซิร์ฟเวอร์นะทุกคนเราต้องบอกก่อนว่าก่อนที่จะฆ่ากันอาจจะต้องพูดคุยก่อนนะครับแต่เมื่อกี้ผมหวั่นไส้ไงC4 เวฟเท่ากับกด <laughs> เนี่ยทุกคนคือมันจะโดนอย่างเงี้ยคือมันจะโดนอย่างเงี้ยคือเข้าใจว่าคือใครที่เข้ามาเล่นเซิร์ฟมันจะโดนอย่างเงี้ยก่อนที่จะเติมเข้ามานะก่อนที่จะเติมเข้ามาเราต้องคือเจ้าของเซิร์ฟคือผมไงผมจะประมาณนี้แหละใช่ คือแบบทำอะไรก็ได้ประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้น <laughs> ว่าเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าอันนี้น่าจะเป็นบ้านพี่เฟรมไว้ทุกคนนี่พี่เฟรมพี่เฟรมก็ live stream เหมือนกันนะอยู่ในช่องพี่เฟรมสามารถไปดูได้ใครที่แบบจะดูพี่เวฟในนิโมไปดูพี่เฟรมได้นะ เอ้ย ไม่น่าไปหาเลย <laughs> นี่บ้านพี่เฟรมเว้ยพี่เฟรมทำไรมันเดี๋ยวนะขอโดดเข้าไปดิโอ้โห ปลูกไผ่ปลูกอ้อยมีบ้านเรียบร้อยเดี๋ยวนะเพิ่มเอา OP มาดิ มาทุกคนเราจะมาทำการแกล้งพี่เฟรมกันฮะ ได้ OP มาละ ทับ GM 1พี่เฟรมได้อยู่ข้างล่าง ใช่ไหม พี่เฟรม <laughs> มัน AFK ตกปลาทุกคนมันใช้ mod ตกปลาแต่ทำไมตอนนี้มันยืนนิ่งวะเดี๋ยวขอดูในกล่องนึงมีแล้ววะ โอ้ได้หนังสือได้ปลาคงทน3ว่ะ ผมว่ามันไม่ได้มีแค่นี้บ้านพี่เฟรมมันไม่ได้มีแค่นี้แน่ๆเดี๋ยวนะ เราควร game mode 3ปล้นบ้านมันทุกคน ปล้นบ้านนี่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  โอ้โหทอง มึงไปฟาร์มมาตั้งแต่เมื่อหึงเดี๋ยวนะมีทอง มีทองอันนี้ ทนไฟพวกนยานอันนี้น่าจะการตกปลาล้วนๆเลยนะครับ ได้จากการตกปลาล้วนๆเลยเนาะ โอ้โหโคตรเยอะเดี๋ยวกูจะ มีไหม อ๋อไม่ได้เผาไว้ไม่ได้เผาไว้กูยึดเลยแล้วกัน เฮ้ยเราไม่ยึดดิเราไม่ใช่คนอย่างนั้นเราอย่างนี้เลย เราต้องอย่างนี้ หายไปในที่สุด ลาก่อนทองของพี่กูโอเคส่วนตรงนี้นะก็จะเป็นบ้านของพี่เวฟนะครับผมที่เวฟ live stream เสียงอะไรดังแป๊ก อันนี้เป็นบ้านของพี่เวฟที่เวฟ live stream อยู่ในนิโมเนาะแต่ก็ยังสร้างอะไรไปได้ไม่เยอะนะครับใครที่อยากจะดูโหเอาชีวิตรอดในเซิร์ฟเวอร์นี้ก็ไปดูได้ที่นิโมเลยนะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็โอ้ย พากันไปนอนหมดแล้วนี่ spawn เราอยู่นี่ spawn อยู่ไกลมากนะผมบอกเลยว่า spawn อยู่ไกลแบบไกลสุดๆเลยแล้วก็ spawn ไม่สามารถฆ่ากันได้นะผมสามารถมาซื้อของซื้ออะไรใน spawn ได้ปกติ ใน spawn ก็จะมี NPC แต่ไม่บอกชื่อไม่มีป้ายนะ ต้องหาเองนะครับแล้วก็เงินในเซิร์ฟเวอร์นี้จะเป็น Emerald ส่วนใหญ่ก็คือเป็นมรกตนั่นแหละ มรกตจะเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าเราเน้นหลักความเป็นจริงของ Minecraft ก็คือว่าให้ NPC มันใช้มรกตใช่เพราะว่าเงินของ Minecraft มันคือมรกตใช่ปะล่ะ นี่ก็จะมี NPC แบบขายแบบรับซื้อนู่นรับซื้อนี่มี NPC รับซื้อข้าวรับซื้อนั่น ใช่คือมันมี โคตรจะเยอะเลยครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้งใช่ใครที่อยากจะดูเดี๋ยวก่อนลืมใครที่จะเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมก็ให้แนะนำว่า ให้คุณเนี่ยเอาดินหนึ่งก้อนไปที่ spawn แล้วไปแลกหนังสือกฎก่อนอ่านกฎก่อนนะครับผมกฎหมายนะครับผมหัวข้อที่1กฎของการอยู่ด้วยกันห้ามใช้โปรแกรมโกงเช่นไฟล์แต่สามารถใช้เอ็กเรย์ได้ ห้าม macro หรือ auto click ต่อบล็อกแต่ฟาร์มปลาได้ ห้ามก่อกวนยกตัวอย่างเช่นยืนบังเวลาวางบล็อกหรือวิ่งไปบังเจ้าของบ้านเวลาทำงาน 4. ห้ามใช้คำหยาบห้ามเหยียดเช่นวายไอ้ควายอีอีเฉยๆอ่ะเป็นต้น ห้ามพูดเรื่องนอกจากเกม Minecraft หรือพูดนอกเรื่องจากเซิร์ฟเช่นมีใครรู้ไหมนายกชื่ออะไรตอนไหนเขาจะลาออกเป็นต้นนะฮะก็คืออย่าพูดเรื่องอื่นนั่นแหละเนาะ ส่วนกฎข้อที่6ห้ามเล่นเกิน1รหัสจับได้โดนแบน IP อย่างเดียวห้ามฆ่ามั่วอันนี้กฎข้อที่7เนาะห้ามฆ่ามั่วก่อนจะฆ่าควรพูดคุยกันก่อนแล้วค่อยลงมือแต่ถ้าเกิดเขาวิ่งหนีอย่างเดียวไม่คุยจัดการได้เลยก็หัวข้อที่2ก็จะเป็นการกดสร้างบ้านอะไรต่างๆซึ่งแนะนำว่าให้มาอ่านก่อนนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้อ่านแล้วคุณทำผิดกฎคุณโดนแบนสถานเดียวจะเสียเงินแล้วมาเรียกร้องผมก็ไม่ให้คืนนะ ใช่ก็ประมาณนั้นแล้วกันโอเคทุกคนคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมหลายๆคนพี่เว็บมึงมาโปรโมทเซิร์ฟเหรอวันนี้ตอนเย็นจะลงคลิปไหมลงเดี๋ยวลงให้เดี๋ยวลงให้ เดี๋ยวลงให้เดี๋ยวนะไอ C4 อยู่ไหนวะ C4 เฮ้ยนี่มัน C4 นี่มา เอ้ยฟาร์มบ้านเป็นทองซะด้วยอีแม่เอ มึงแฮกทองใช่ไหม มึงไปแอบ เข้า บักเข้าไปฟาร์ม ใช่ไหม ถามพี่เฟรมดู <laughs> เอ๊ะมึงรวยจังวะ ผมไปชุดมาอ๋อไปขุดเหรอไปขุด ซึ่งในเซิร์ฟเนี่ยผมบอกไว้ก่อนนะว่าอ่ะเดี๋ยวคือเราบอกไว้ก่อนเลยว่าแร่มันสามารถหาได้เฉพาะในโซนของเราเท่านั้นมีจำนวนเท่าไหร่ก็คือเท่านั้นแล้วมันสามารถหาได้ที่เหมืองซึ่งเหมืองเนี่ยจะมีแค่ เหล็กอะไรต่างๆแค่นั้นแหละเหมืองก็สามารถขุดได้แต่นะแต่ว่าเหมืองจะเปิดบ่ายโมงถึง4 โมงเย็น <coughs> โอ้ยเดี๋ยว4 โมงเย็นใช่ อ่ะขวดเลเวลไปมึงอะ เอาไป3กองไปมึงอะ เฮ้ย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  เฮ้ยมึงเอาดาบตาวอขึ้นมาเลย มึงเอาดาบตาวอมาดิ มาดิ เอามาจากไหนวะ <laughs> เอา ดาบตาวอ เอา ไหนดาบตาวอ ไหนดาบตาวอกูวะอ๋อนี่ในตัวนี่หว่า อ๋อดาบตาวอ อ๋อไอ้เพิ่ม ลองหลงกดคิว ไอ้แอดมินหัวควายเอ้ยไปเอาของให้เด็ก มานี่ได้ไปทับคิวไม่ได้ไปมึงอะทับคิวไม่ได้ด้วยเอ้ยอันนี้คลิกนี่หว่าไม่ใช่ นี่ป่ะคิว มันทับเอาช่างมันแล้วกัน เอ้ยเตะมันออกไปได้ไหมอันนี้ KICK โอ้กูทับอ่ะกู DEOP มึงนี่ไอ้เพิ่ม ด้วยความโง่อ่ะ DOP ไป ทับคิวอ่ะ ทับคิวมันไม่ได้ มันเป็นใครวะ UMMAGIC/CERO <laughs> ตายควาย โอเคเรียบร้อยเนาะแล้วก็ให้ไปแล้วเดี๋ยวให้ OP มันคืนเดี๋ยวหน้าโง่เลย อ่ะให้ OP ไปแล้ว เรียบร้อยประมาณนี้นะครับผมก็ใครที่ ถามว่าพี่เวฟครับเข้าเซิร์ฟพี่ยังไงพี่ก็ทำคลิปให้ดูแล้วนะครับถ้าเกิดว่ามาถามอีกก็ไม่ต้องเล่นนะครับผมไปดูกูอย่างเดียวก็ได้ <laughs> คือไม่ต้องเข้ามาดูเอ้ยไม่ต้องเข้ามาเล่นไปดูอย่างเดียวก็ได้ใช่ ไม่ต้องเข้ามาเล่นเลยก็ได้ครับผมเข้ามาดูเฉยๆก็ยิ่งดีอะใช่ตอนนี้ก็ เซิร์ฟเวอร์ก็มีทะเลาะกันทุกวันนะฮะด่าทุกวัน <laughs> ไอคนนู้นไปขายคนนี้ไอคนนี้ไปขายคนนู้นด่ากันไปด่ามาแก๊งนู่นตีกับแก๊งนี่แก๊งนี่ตีกับแก๊งนู่น คือกูจะเป็นประสาทตายเพราะพวกมึงอยู่แล้วเนี่ยทุกวันเนี้ยโอเคทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับอย่าลืมนะตอนเย็นลงคลิปด้วยนะวันนี้ลงให้2คลิปนะจ๊ะเจอกัน